ราศีเมถุนปีนี้เป็นปีที่ยิ่งให้ยิ่งรวยเป็นปีแห่งมิตรภาพนะครับเฮงเพื่อนฝูงชี้ขุมทรัพย์แต่ต้องรู้จักแบ่งปันนะครับชีวิตจะเปลี่ยนทันทีนะถ้าเกิดรู้จักแบ่งปันก่อนไปฟังคำทำนายต่อฝากกดใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับปีนี้พ่อหมออยากได้ 10,000 ซับนะจ๊ะต่อมาเรื่องของการงานการเงินนะครับปีนี้สังคมเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนฝูงจะนำพาโอกาสมาให้การเจรจาต่อรองต้องอาศัยความเมตตาและการแบ่งปันนะครับ Profit Sharing เรื่องของแบ่งของผลประโยชน์อะไรให้ลงตัวนะครับปีนี้อย่างที่บอกไปปีนี้ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับหากติดขัดเรื่องเงินให้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะจ๊ะเรื่องของสุขภาพบ้างระวังโรคเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะครับความรักปีนี้เป็นปีแห่งการให้อภัยหากมีปัญหากันให้หันหน้าคุยกันให้ดีๆนะครับจะช่วยให้ความสัมพันธ์ไปรอดนะจ๊ะคนโสดมีข่าวดีจะเจอคนที่เข้ามาแบบเป็นกัลยาณมิตรนะจ๊ะพารวยพาเป็นคู่อยู่ดูแลกันไปได้ยาวๆนะจ๊ะต่อมาเรื่องของคำแนะนำนะครับปีนี้จะต้องแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นะครับจะทำให้การงานราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับต่อมาเรื่องของการเสริมดวงกรวดน้ำทุกครั้งหลังทำบุญนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็ไปปล่อยปลาหน้าเขียงด้วยสำหรับชาวราศีเมถุน ฝากกดใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับปีนี้พ่อหมออยากได้ 10,000 ซับนะจ๊ะ